ครั้งที่ 494
ซึ่งท่านผู้ฟังก็พอจะเปรียบเทียบได้นะคะว่า ความเมาสามประการที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนี้เป็นความจริงเพียงไร เช่นบุคคลที่เมาในความเป็นหนุ่มสาว ก็ไม่คิดนะคะว่า ก็จะต้องถึงความแก่ความชรา แล้วก็การที่จะไปถึงความแก่ความชราเนี่ยค่ะทุกขณะที่ล่วงไป เพราะฉะนั้นการที่เห็นความชรา ในตนเองหรือว่าในบุคคลอื่นก็เป็นอนุสติที่จะทำให้เห็นว่าเป็นสภาพธรรมะที่จริง ที่ไม่มีใครที่จะพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะหมกมุ่นเพลิดเพลินมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาว จนกระทั่ง ไม่คิดถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสาระในชีวิต เพราะเหตุว่าถ้าจะให้รอไปจนกระทั่งถึงแก่เฒ่าซะก่อน แล้วก็จะศึกษาธรรมะบ้างหรือว่าจะปฏิบัติธรรมะบ้าง เวลาที่ผ่านไปเหล่านี้ก็จะเป็นการเพิ่มพูนกิเลสให้ยิ่งขึ้น ทำให้การละคลายขัดเกลากิเลส ยากขึ้น สำหรับความเมาในความไม่มีโรค ถ้าขณะนี้ท่านผู้ฟัง ยังไม่มีโรค ก็ลองคิดดูนะคะว่าท่านเป็นผู้ที่ ยังมีความเมาในความไม่มีโรคในขณะนี้บ้างไหม เพราะว่าไม่มีใครทราบแน่เลยค่ะ ว่าโรคทั้งหลายจะเกิดกับท่านเมื่อไหร่ขณะใด เช่นเดียวกับโรคที่เกิดกับบุคคลอื่นที่กำลังเกิดอยู่ก่อนนั้นบุคคลนั้นก็ไม่คิด ว่าจะต้องเป็นโรคอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าในขณะนี้ท่านกำลังเป็นผู้ที่ไม่มีโรคแล้วก็ท่านอบรมเจริญปัญญาเตรียมพร้อมที่จะผจญกับโรคต่างๆซึ่งอาจจะเกิดกับท่านก็ได้ เพราะเหตุว่าบางท่านเวลาที่มีโรคเกิดขึ้น ก็คร่ำครวญ รำพันเป็นทุกข์กระวนกระวายไม่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นจริง คือนามธรรมและรูปธรรมที่ปรากฏในขณะนั้นว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยไม่ใช่ตัวตน และสำหรับความเมาในชีวิตก็เป็นเรื่องที่เป็นปกติอยู่เสมอทีเดียวสำหรับท่านที่ไม่ได้ระลึกเลยนะคะว่าความตายใกล้ที่สุด อาจจะเกิดขึ้นขณะหนึ่งขณะใดได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้ที่ประมาทมัวเมาไม่คิดถึงว่าจะต้องเป็นผู้ที่ถึงแก่ความตาย จะเร็วหรือจะช้าก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ถ้าไม่ระลึกอย่างนี้บ้างเลยวันหนึ่งวันหนึ่งก็ผ่านไปโดยการที่ท่านไม่ได้อบรมเจริญกุศลให้ยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการที่จะอยู่ในโลกนี้อย่างมีประโยชน์ มีสาระ เพราะเหตุว่า เรื่องของอกุศลจิตเนี่ยค่ะ มีปัจจัยพร้อมที่จะเกิดอยู่เสมอ แต่เรื่องของกุศลนานๆก็จะมีโอกาสมีปัจจัยที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่า ความเมาในความเป็นหนุ่มสาวบ้างในความไม่มีโรคบ้าง ความเมาในชีวิตบ้างนั้นก็เป็นสิ่งที่มีอยู่สำหรับผู้ที่ ไม่ได้ อบรมขัดเกลากิเลส แต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่อบรมเจริญขัดเกลากิเลสให้เบาบางลงไปท่านก็ย่อมจะอบรมเจริญกุศลทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นทานไม่ว่าจะเป็นศีลไม่ว่าจะเป็นความสงบของจิต อบรมเจริญสติที่จะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ ข้อความในพระไตรปิฎกพระผู้มีพระภาคทรงแสดงเรื่องของความประมาท ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังจะพิจารณาข้อความที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง ก็จะเข้าใจเหตุผลว่าด้วยเหตุใดพระผู้มีพระภาคจึงทรงเตือน และก็ทรงแสดงเรื่องของความประมาทไว้ ขอกล่าวถึงข้อความในขุททกนิกายมหานิเทศ ตุวัตกะสุตตนิเทศที่14ข้อ772มีข้อความว่า คำว่า เมื่อรู้สึกตัว ไม่พึงทำความโอ้อวด ต้องขัดเกลาทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ไม่ว่าสภาพธรรมะจะเกิดขึ้นวิจิตรอย่างไรก็ตามสติจะต้องเกิดขึ้นระลึกรู้สภาพธรรมะที่ปรากฏในขณะนั้นตามความเป็นจริง เพื่อขัดเกลาเพื่อให้ถึงความดับเป็นสมุจเฉท สำหรับท่านที่ไม่ได้อบรมเจริญสติปัฏฐาน เวลาที่โอ้อวดเนี่ยค่ะ รู้สึกตัวบ้างไหมคะ บางท่านอาจจะโอ้อวดจนเป็นนิสัยนะคะ เพื่อนฝูงก็รู้จักดีค่ะว่าท่านเป็นผู้ที่โอ้อวด แต่ว่าบุคคลผู้โอ้อวดเองเนี่ยค่ะรู้จักตัวเองบ้างไหม ในขณะนั้น เพราะฉะนั้นการอบรมเจริญสติปัฏฐานจะทำให้รู้จักตัวเอง ถ่องแท้ชัดเจนยิ่งขึ้นถึงสภาพธรรมะทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลที่ได้สะสมมาตามความเป็นจริง พร้อมกันนั้นสติก็จะเกิดขึ้นเพราะเหตุว่ามีปัจจัยที่ได้อบรมแล้ว ทำให้ขัดเกลาได้ทำให้รู้ว่าขณะนั้นเป็นนามธรรมและเป็นรูปธรรมไม่ใช่ตัวตน แล้วแต่ว่าขณะนั้นจะเป็นสติขั้นใด เพราะเหตุว่าบางครั้งเนี่ยค่ะก็เป็นสติเพียงขั้นเกิดขึ้นวิรัต แต่ว่าขณะนั้นไม่ใช่สติปัฏฐานเพราะเหตุว่าไม่ได้ระลึกรู้ในสภาพที่ไม่ใช่ตัวตน เป็นแต่เพียงนามธรรมลักษณะหนึ่งซึ่งทำให้กระทำการโอ้อวด ไม่ว่าจะด้วยกายหรือว่าด้วยวาจาก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐานก็จะเห็นสภาพธรรมะละเอียดขึ้น ทั้งสติขั้นที่ไม่ใช่สติปัฏฐานและขั้นของสติที่เป็นสติปัฏฐานด้วย ข้อความต่อไปนะคะมีว่า ความว่า ความเป็นผู้โอ้อวดเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้โอ้อวด เป็นผู้อวดอ้าง ความโอ้อวดกิริยาที่โอ้อวด ความเป็นผู้โอ้อวดความเป็นผู้ฟุ้งเฟ้อ กิริยาที่ฟุ้งเฟ้อความเป็นผู้เห่อ กิริยาที่เห่อที่มีในบุคคลนั้น ลักษณะนี้เรียกว่าความเป็นผู้โอ้อวด คำว่า เมื่อรู้สึกตัว ไม่พึงทำความโอ้อวด ความว่า เมื่อเป็นผู้รู้สึกตัวไม่พึงทำความเป็นผู้โอ้อวด ไม่พึงยังความโอ้อวดให้เกิด ไม่ให้เกิดพร้อมไม่ให้บังเกิดไม่ให้บังเกิดเฉพาะ พึงละ บรรเทาทำให้สิ้นไปให้ถึงความไม่มี ซึ่งความเป็นผู้โอ้อวด เป็นผู้งด เว้นเว้นเฉพาะ ออกสลัดออกพ้นขาดไม่เกี่ยวข้องความเป็นผู้โอ้อวด พึงเป็นผู้มีจิตปราศจากแดนกิเลสอยู่ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า เมื่อรู้สึกตัว ไม่พึงทำความโอ้อวด ยากหรือง่ายคะ เป็นไปตามความตั้งใจหรือความต้องการได้หรือไม่ได้ หรือว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัย เพราะเหตุว่าผู้ที่อบรมเจริญปัญญาเนี่ยค่ะจะเห็นกิเลสและเหตุปัจจัยต่างๆที่ได้สะสมมาอย่างละเอียด และจะเห็นได้ว่าการที่จะละคลายกิเลส เป็นไปอย่างละเอียดและก็ทีละเล็กทีละน้อยตามลำดับขั้นของปัญญาจริงๆท่านผู้ฟังบางท่านเวลาที่อ่านพระไตรปิฎกก็กล่าวว่า คล้ายๆกับพระผู้มีพระภาค ให้กระทำด้วยความเป็นตัวตน ให้บังคับว่าให้เว้นให้งดอย่ากระทำอย่างนั้นอย่ากระทำอย่างนี้ แต่อย่าลืมว่าการอ่านพระธรรมวินัยทั้งหมด ต้องประกอบกัน เพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงแล้วว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า จะได้ทรงแสดงธรรมด้วยประการใดๆก็ตามก็จะต้องไม่ลืมที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่ใช่เป็นตัวตนที่จะเว้นวิรัตบังคับได้ตามใจชอบ แต่จะต้องเป็นสภาพธรรมะที่เป็นโสภณธรรมที่เกิดขึ้นระลึกได้รู้แล้วจึงงดเว้นจึงละจึงบรรเทา ตามขั้นของสภาพธรรมะนั้นๆแล้วแต่ว่าจะเป็นโสภณธรรมเป็นกุศลธรรมขั้นใด ข้อความต่อไปนะคะ ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้ว่าพระผู้มีพระภาคทรงโอวาท โดยละเอียดถี่ถ้วนเพื่อเกื้อกูลอุปการะแก่จริตอัธยาศัยของ ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ข้อ773มีข้อความว่า อันหนึ่ง ภิกษุไม่พึงดูหมิ่นผู้อื่นด้วยความเป็นอยู่ ด้วยปัญญาด้วยศีลและวัดดังนี้ ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นอยู่อย่างเศร้าหมอง ย่อมดูหมิ่นภิกษุอื่นที่เป็นอยู่อย่างประณีตว่า ก็ภิกษุนี้ทำไมจึงมีความเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือย ย่อมได้ฉันพืชทั้งปวงคือ พืชแต่รากพืชแต่ลำต้น พืชแต่ผลพืชแต่ยอด พืชแต่พืชเป็นที่ห้า ภิกษุนี้ข้ามทุกข์ไม่ได้แล้วเพราะความที่ตนมีความเพียรเสมอด้วยฟ้าแลบและพเนินเหล็ก ภิกษุนั้นย่อมดูหมิ่นภิกษุอื่นที่เป็นอยู่อย่างประณีต ด้วยความเป็นอยู่เศร้าหมอง กิเลสไม่ได้ละเว้นเลยนะคะตราบใดที่ยังไม่ใช่พระอริยเจ้า ถึงแม้ว่าจะเป็นบรรพชิตที่มีความเป็นอยู่อย่างเศร้าหมองแต่กิเลสเนี่ยค่ะก็ยังทำให้ภิกษุรูปนั้นดูหมิ่นภิกษุอื่นที่เป็นอยู่อย่างปราณีตได้ นี่เป็นเรื่องของบรรพชิต แต่ว่าสำหรับเรื่องของท่านเอง วันหนึ่งวันหนึ่งเป็นอย่างนี้บ้างไหม นี่คือสภาพชีวิตตามความเป็นจริง เคยดูหมิ่นบุคคลอื่นบ้างหรือเปล่า โดยประการใดๆก็ตาม แม้สักเล็กน้อยนะคะ นั่นก็แสดงให้เห็นถึงกิเลสที่ยังไม่ได้ดับ และก็มีปัจจัยก็เกิดขึ้นปรากฏให้รู้ แต่ถ้าสติไม่เกิดไม่รู้ ไม่เคยรู้เลยว่าเป็นสิ่งที่ควรจะขัดเกลาละคลาย บรรเทา และก็ควรที่จะให้ดับเป็นสมุจเฉทจริงๆ ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคจึงทรงโอวาททุกประการ ก็เพื่อที่ว่า ท่านผู้ใดมีอุปนิสัยอัธยาศัยอย่างไร เมื่อระลึกได้ในขณะใด หรือว่าแต่ก่อนนี้ยังไม่เคยทราบ ไม่เคยระลึกรู้ว่าตัวท่านเป็นอย่างนี้ พระธรรมนี้ก็จะช่วยเตือนให้ท่านได้พิจารณาตนเองว่าเป็นอย่างนี้บ้างไหม หรือว่ามีใครบ้างที่ไม่เป็นอย่างนี้เลย เพราะเหตุว่าทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีกิเลสแต่ละชนิด ซึ่งตัวท่านเองเท่านั้นจะเป็นผู้ที่รู้ดีว่าท่านมีกิเลสประการใดยังมากมายเหลือเกิน แล้วก็กิเลสอื่นใดที่ ไม่มากมายเท่ากับกิเลสอื่น ท่านก็จะได้รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ข้อความต่อไป มีว่า ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นอยู่อย่างประณีต ย่อมดูหมิ่นภิกษุอื่นที่เป็นอยู่อย่างเศร้าหมองว่า ภิกษุนี้ทำไมจึงมีบุญน้อย มีศักดิ์น้อย ไม่ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัย เภสัชบริขาร ภิกษุนั้นย่อมดูหมิ่นภิกษุอื่นที่เป็นอยู่อย่างเศร้าหมอง ด้วยความเป็นอยู่อย่างประณีต แม้ในความเป็นอยู่ ซึ่งก็เป็นนามธรรมและรูปธรรมซึ่งเกิดขึ้นเป็นไปตามกรรมที่ได้สะสมมา เฉพาะตนแต่ละท่าน ใครจะได้รับความสุขมาก ใครจะได้รับความสุขน้อย ใครจะเป็นอยู่อย่างเศร้าหมอง ใครจะเป็นอยู่อย่างประณีต ก็แล้วแต่บุญกรรมที่ได้กระทำแล้ว มีโอกาสให้ผลเมื่อไหร่ ก็เป็นปัจจัยให้นามธรรมนั้นๆ รูปธรรมนั้นๆ เกิดขึ้น ไม่ควรที่จะยึดถือ ด้วยกิเลส และก็เกิดกิเลสที่ทับถมขึ้น โดยการที่ดูหมิ่นบุคคลอื่น แต่ว่ากิเลสที่สะสมมา ก็ยังกระทำให้ดูหมิ่นได้ ถ้าเป็นภิกษุที่มีความเป็นอยู่อย่างเศร้าหมอง ก็ดูหมิ่นภิกษุที่มีความเป็นอยู่อย่างสบาย ที่มีความเป็นอยู่อย่างปราณีต และสำหรับภิกษุที่มีความเป็นอยู่อย่างปราณีตอยู่แล้ว ก็ยังมีกิเลสที่ทำให้ดูหมิ่นภิกษุอื่นที่เป็นอยู่อย่างเศร้าหมอง ข้อความต่อไปมีว่า ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา ใครถามปัญหาแล้วก็แก้ได้ เธอมีความดำริอย่างนี้ว่า เราเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ไม่ถึงพร้อมด้วยปัญญา เธอก็ดูหมิ่นภิกษุอื่นด้วยความถึงพร้อมด้วยปัญญานั้น ถ้าไม่ใช่ ปัญญาที่ดับกิเลสได้ตามความเป็นจริง แม้แต่บุคคลที่มีปัญญาใครถามปัญหาก็แก้ได้ ถ้าขณะนั้นนะคะ ดูหมิ่นบุคคลอื่นว่ามีปัญญาน้อยกว่า ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ขณะนั้นผู้ที่มีสติหรืออบรมสติปัฏฐานเนี่ยค่ะ ก็ควรจะเห็นกิเลสชัดเจนแล้วว่ายังมีกิเลสอยู่จึงมีปัจจัยที่จะให้ปรากฏเป็นความดูหมิ่นอย่างนี้ขึ้น แต่ถ้าบุคคลนั้นไม่ได้เป็นผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐาน สติจะเกิดได้ไหมคะ ที่จะระลึกรู้อย่างนั้นในขณะนั้นทันที ก็ย่อมเกิดไม่ได้ เมื่อปัญญาและสติเกิดไม่ได้ การดับการละกิเลสที่ปรากฏในขณะนั้นก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นกิเลสทั้งหมด ที่มีปัจจัยเกิดขึ้น ที่จะละหรือว่าจะดับได้เป็นสมุจเฉทก็ด้วยการอบรมเจริญสติปัฏฐาน ด้วยสติที่เกิดระลึกรู้แล้วจึงละการยึดถือสภาพธรรมะที่ปรากฏในขณะนั้น ว่าไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล เป็นแต่เพียงสภาพของนามธรรมที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ข้อความต่อไปมีว่า ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล สำรวมแล้วด้วยความสำรวมในปาติโมกข์อยู่ ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลาย มีประมาณเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เธอมีความดำริอย่างนี้ว่า เราเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้เป็นผู้ทุศีล มีบาปธรรม เธอก็ดูหมิ่นภิกษุอื่น ด้วยความถึงพร้อมด้วยศีลนั้น นี่เป็นเรื่องของกิเลสที่ปรากฏให้รู้สำหรับผู้ที่ระลึกได้ ข้อความต่อไปมีว่า ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล สำรวมแล้วด้วยความสำรวมในปาติโมกข์อยู่ ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลายมีประมาณเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เธอมีความดำริอย่างนี้ว่า เราเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้เป็นผู้ทุศีล มีบาปธรรม เธอก็ดูหมิ่นภิกษุอื่นด้วยความถึงพร้อมด้วยศีลนั้น นี่เป็นเรื่องของกิเลสที่ปรากฏให้รู้สำหรับผู้ที่ระลึกได้ ข้อความต่อไปก็เป็นเรื่องของภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยการอยู่ป่าเป็นวัด เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด ทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัดเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้ว่า แม้เป็นบรรพชิตก็ยังมีกิเลสถึงอย่างนั้น และสำหรับตัวท่านเองถ้าไม่อบรมเจริญสติปัฏฐานแล้ว ก็ไม่มีโอกาสที่จะเห็นกิเลสซึ่งมีมาก และก็ปรากฏในลักษณะ ต่างๆกัน พระผู้มีพระภาคทรงแสดงทั้งในเรื่องของกายในเรื่องของวาจา ที่จะให้ระลึกได้ในสภาพของกิเลสที่ปรากฏ ข้อความต่อไปนะคะ ในข้อ 778 มีว่า ก็ภิกษุรู้ธรรมะนั้นแล้วค้นคว้าอยู่ พึงเป็นผู้มีสติศึกษาในกาละทุกเมื่อ เนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่แต่ละพยัญชนะท่านผู้ฟังไม่ควรที่จะข้ามไป เช่นข้อความที่ว่า ก็ภิกษุรู้ธรรมะนั้น แล้วค้นคว้าอยู่ ธรรมะอะไรคะธรรมะนั้น หลายท่านกล่าวว่าเห็นเป็นนามธรรม สีเป็นรูปธรรม ได้ยินเป็นนามธรรม เสียงเป็นรูปธรรม นี่คือธรรมะนั้นๆตามความเป็นจริง แต่ว่า พึงเป็นผู้มีสติ ศึกษาในกาละทุกเมื่อ ทั้งๆที่มีความเข้าใจอย่างนี้ก็จริงนะคะคือมีความเข้าใจว่าไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล มีแต่นามธรรมกับรูปธรรมเท่านั้นเอง นี่คือชีวิตในวันหนึ่งวันหนึ่งตามความเป็นจริงคือธรรมะนั้นตามความเป็นจริง แต่พอไหมคะที่จะรู้เพียงเท่านี้ หรือว่าถ้าศึกษาเพิ่มขึ้นมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าอะไรเป็นนามธรรมอะไรเป็นรูปธรรมโดยการศึกษา พอไหมคะเพียงเท่านี้ นี่คือธรรมะนั้นๆที่ได้เข้าใจที่ได้เรียนที่ได้ศึกษา แต่ยังไม่พอนะคะเพราะเหตุว่ายังไม่ประจักษ์ลักษณะของสภาพนั้นๆตามความเป็นจริง ด้วยเหตุนี้จึงมีข้อความต่อไปว่า พึงเป็นผู้มีสติ ศึกษาในกาละทุกเมื่อ ถ้าไม่เข้าใจความหมายของสติ ก็ไม่ทราบว่า สติคืออย่างไร ขณะใดมีสติขณะใดหลงลืมสติ เพราะฉะนั้นก็จะต้อง เข้าใจลักษณะของสติ นอกจากเป็นผู้ที่มีสติแล้วศึกษาในกาละทุกเมื่อ ศึกษาในขณะที่สติกำลังระลึก ทางตาที่กำลังเห็นทางหูที่กำลังได้ยิน ทางจมูกที่กำลังรู้กลิ่น ทางลิ้นที่กำลังลิ้มรสทางกายที่กำลังกระทบสัมผัส มีสติศึกษาในกาละทุกเมื่อศึกษาในลักษณะของนามธรรมที่กำลังรู้สภาพที่ปรากฏ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ สิ่งที่ปรากฏเนี่ยค่ะพร้อมที่จะให้ศึกษาด้วยสติ มีสติศึกษา ในกาละทุกเมื่อ ขณะนี้กำลังเห็น ศึกษาได้แล้วนะคะ ถ้าสติเกิด และก็ ต้องศึกษาด้วยสติที่เกิดระลึกรู้ ถ้าสติไม่เกิดก็ไม่ได้ศึกษาในลักษณะของนามธรรมที่กำลังเห็นที่กำลังได้ยินที่กำลังได้กลิ่นที่กำลังลิ้มรสที่กำลังรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยสติเกิดระลึกรู้ในสิ่งที่ ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ จนกว่าจะเป็นความรู้ที่ประจักษ์แจ้งจริงๆในสภาพธรรมะนั้นๆข้อความต่อไปนี้ว่า ภิกษุรู้ความดับว่าเป็นความสงบแล้ว ไม่พึงประมาทในศาสนาของพระโคดม พระผู้มีพระภาคทรงโอวาทเรื่องของความไม่ประมาททั้งหมดนะคะ ข้อความต่อไปมีว่า คำว่านั้น ในคำว่า ภิกษุรู้ธรรมะนั้นแล้วคือ ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคตรัสบอกทรงแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกทำให้ตื้นประกาศแล้ว